เอาพี่ <laughs> ป้าจะนอนทำไมอะป้า พลังอายุเคเข้าสิงเด้อพลังอายุเคเข้าสิงพลังอายุเคเข้าสิงพลังอายุเค ตัวล้วนๆตัวเน้นๆมาต่อมาต่อ มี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  อยู่ไหนวะตอนนี้ขอใช้หูทิพย์ก่อน เรื่องว่ามันอยู่ข้างบนวะ ข้างบน เฮ้ยมันอยู่ข้างบนจริง แตกไอ้ไข่ตาย ชื่อนะมันชื่อมันไข่ตาย มันมีคนแม่งแคมป์อยู่ข้างบนอ่ะเฮ้ยพี่สาว โอ้ยเขามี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 โคโน่เขามีโคโน่เขามีโคโน่เขามีโคโน่เขาจะดักยิงเรา เอา ใจเย็นโอเคกลับมาเหมือนเดิมย้อนกลับก่อนโอเคครับใจเย็นครับตอนนี้พลังอายุเคเข้าสิงอ่าประตูวาร์ป เฮ้ยเสียงเสียงเท้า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  อุ้ยลูกโซ่ สวยแล้ววะทุกคนสวยละสวยละคุยตายไปเนี่ย อุ้ย โอ้โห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 กูกลายเป็นลิงแล้วกูอูอูแล้วตอนนี้ โอ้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 ย <laughs> อย่าเพิ่งตายด้วยลูกซองจะเป่าหัวเรา เฮ้ย เอ้าผู้สาวเน็ตหลุดกลางพีคคอแตกดีครับเฮ้ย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 ข้างหลังก็มาข้างหลังก็มา มันรอมันรู้ว่าเราจะวับไปตรงนั้นมันรอยิงอยู่มันรอยิงร่างปลอมเราอยู่ แต่กูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปเลือดสาหัสน้องแต่จะหลอกแบบจะวางกับดักเราเหรอเราไม่มีทางติดกับนะครับผมถึงเราจะใช้ซานติโน่มันจะเหลี่ยมเราเมื่อกี้มันจะรอเราย้อนย้อนกลับอะรอเราย้อนไปล่างโคนนะทุกคนแล้วมันจะยิงเมื่อกี้แต่เราไม่ไปนะคนเรารู้ทันนะเปลี่ยนปืนบ้างอะเปลี่ยนปืนพลังของ RUOK ต้องเข้าสิงแค่พีคเฉยหกคิวแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่า snipe แล้วกันเอาไว้เจาะไอ้วอลระยะไกลปืนระยะใกล้ก็ snipe เหมือนกันมาลุยกันไปกด airdrop กันเดี๋ยววิญญาณ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า RUOK เข้าหัว airdrop นี้มันระแวงตลอดเลย airdrop เดียวเอ้ยนั่นไงกูว่าละกูว่าละ มาทำไม มาทำไม จ้าเอ๋โอ้โหมา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จัดมาครับเราจะเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กับอันนี้แล้วกัน โอเค เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เจ็ดลูกลุยขอยาหน่อยอุ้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 ย ไอ้นี่มันไอ้นี่มันจะเอาอ่ะ พี่อยู่ไหนอ๋ออุ้ยคนเดิม หรือว่ามันเอาเอามึงเจอเอามึงสองเอาเอาโอ้โหมันโดนผู้หญิงเข้าหลังว่ะโดนผู้สาวเข้าหลัง อย่างแรกเลยยิงมอไซค์ผู้สาวก่อนนะครับทุกคนมาผู้สาวบางอาจหลอยเหยื่อของข้าผู้สาวบางอาจหลอยเหยื่อของข้านะครับ ผู้สาวบางอาจเหลือเกิน แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใส่มิชาขับรถก็ตายดิ โอเคมาผู้สาวผู้สาวคงไม่รู้ว่าเรามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้ยแล้วมันรถมึงมาเยอะจังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาแล้วเกมเกลียดคือเกมแบบ โอ้โอ้โอ้ผู้สาวไปไหนวะแป๊บนึงเสียวเสียวเสียวมันก็ไม่ลงรถเนาะ โอเคเตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยครับ ปิ้วอุ้ยโอ้โหใส่เกาะมันเกาะเกาะแข็งเกาะแข็งปิ้วเกาะแข็งเกาะแข็งเกาะแข็งเหรอเกาะแข็งเหรอเกาะแข็งเหรอเพื่อนมันก็ไม่คิดวีแววแบบจะหนีเลยเนาะอ๋อมันกำลังตั้งเครื่องดีดกำลังว่าทำไมมันไม่มีสัญชาตญาณเอาตัวรอดเลยวะลมแบบแม่งไม่หนีเลยเหรอวะได้คนขับรถไปจอดไหนไม่รู้เอ อ่าอุ้ย เอ็ม สิบสี่ อุ้ยกอซ่า X อ่ากอซ่า X ก็ได้โอเค เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยังเก็บไว้เอ้ยนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยใครแอบมองแอบมองทำไมเพื่อนแอบมองทำไม คนเขากำลังฟาร์มของอันนี้น่าจะเป็นคนขับรถนะไม่ใช่ไม่รู้เอาว่ะมีนี้ด้วยอ๋ออูดีนะเราเปิดมันเร็วมันกำลังจะสอยหัวเรานั่นนะ ปะลุยกันต่อสิบคิวผ่านไปเอาว่ะนี่ขนาด warm เนี่ย warm แบบชิวๆเนี่ยวิญญาณ RUOK แม่งสุดจัดวิญญาณเอซุดแล้วกันเอาวิญญาณชุดเอซุดแล้วกันบางที RUOK ก็ใส่ชุดอื่นตำนานชุดไฮไลท์สมัยก่อนนะชุดเนี้ยใครอยู่ทันสมัย Free Fire แบบ ปังแรกๆอ่ะสมัยคนเล่นเยอะๆดูดิกระแสแบบชุดนี้นี่คือแบบกางเกงนี้ต้องเป็นปีกนกเท่านั้นนะกางเกงเท่ๆโนหนึ่งของ Free Fire นี่ต้องเป็นปีกนก รองเท้าก็ต้องอันนี้เท่านั้นนะคนหนีรองเท้าต้องคู่นี้เท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ พี่รู้ไหมผมมีปืนอะไร พี่รู้ไหมพี่ไม่รู้สิถ้าพี่ไม่รู้ เรียบร้อยพี่พี่รู้ยัง โอเคสิบเอ็ดคิวผ่านไปใจเย็นโอเคเรามาระวังก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างล่าง เกือบแล้วโอเคแตกไปหนึ่งไอ้รถไอ้รถไอ้รถอ๋อไอ้ทุกคนจำได้ไอ้นี่คันนี้คันนี้คันนี้มันชนเราอะ มึงลงทุนเปลี่ยนรถตอนโดนยิงเลยนะ โอ้โหมึงลงทุนเปลี่ยนรถสปอร์ตอะนะแทนที่จะเอารถที่ออกตัวแรงๆกระบะกระบะโนหนึ่งสุดละปะเราจะอ้อมอ้อมเลยข้างล่างมันน่าจะไปจอดรถไม่ไกลหรอกเดาว่ามันน่าจะไปจอดแถวเสาไฟหรือว่าตรงไหนแต่มันขับไปไหนไม่รู้มันน่าจะขับอ้อมแมปมันกลัวตายนี่มันขับรถ เอ้ยพี่แบบนี้ก็ตายสิใครไม่รู้แต่ผมขอหัวนะพี่เอาเอาไม่โดนหัวโอเคแก้ตัวหัวใหม่ <laughs> เอ้าแม่งเราไม่น่ายิงซ้ำเลยว่ะมันล่างทองแล้วเรายิงตัวแล้วกลายเป็นสังหารไม่เป็นไรไปตอนนี้สิบสามคิวนะครับทุกคนสิบสามคิว ไอ้นี่มันก็ <laughs> มารถมึงพังละรถมึงพังละ โอ้โหแม่งมึงโชคดีไปนะ เอ้า ทุกคน โอ้โหแม่งมึงโชคดีไปนะ เอ้า คือผมคิดว่ามันลงรถตรงนี้เว้ยแต่คือมันไปกับรถคือเชื่อแหละว่ารักรถมาก เดี๋ยวคนเราต้องระวังคนเรายิงไงคนนี้ข้างหน้าเรามีหนึ่งคนแต่ว่ามันเหลืออีกคนนึงอ๋อนี่ไงเกือบโดนข้างหลังลอยละ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋พี่รู้ไหมผมมีปืนอะไรพี่รู้ไหมพี่น่าจะเลือดไม่เต็มแต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็รู้พี่ ลาก่อนพี่ลาก่อนอ้าวโอ้โหอึดจัดอึดจัดอึดจัด อึดจัดอึดจัดลาก่อนเรียบร้อยเคลียร์ข้างบนเสร็จก็ไปเคลียร์ข้างล่างคน อุ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกแล้วขอแล้วกันมีกระสุนไหม M อ้าวอ๋อมันกระสุนไม่มีเหรอ หรือว่าคนนี้เขาเก็บไปแล้ววะ ไม่มี กระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่มี ไม่เป็นไร ปะไม่เป็นไร มาพี่ชาย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหลือสามลูกพี่คงไม่รู้หรอกมั้งเขาอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อโอ้ว่าเอาว่าเอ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 าลูดหัว โอ้โหพี่ก็ตายง่ายเกิน เรียบร้อยที่หนึ่งไปหนึ่งเกมเอาออกมันมาชุดนี้มันมาตึงว่ะ หมวก F ชุด A สุดกางเกงปีกนกรองเท้าเขาเรียกรองเท้าอะไรอะไม่รู้อะ ที่หนึ่งสิบหกคิวสี่สี่เก้าสองแม่งอย่างมันอะ